นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อธิบายการปฏิบัติธรรมะตามพระไตรปิฎกเดินจงกรมกำหนดกาย ในโวหารที่ ตรัสว่า เดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่ หรือแม้คำว่ายืนอยู่ก็รู้ว่ายืนอยู่นั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งอยู่เหล่านี้เป็นต้น ในเบื้องต้นอธิบายคำว่าเดินอยู่ก็รู้ว่าเดินอยู่ การเดินต่างจากการยืนอย่างไร ขณะเดินต่างจากขณะยืนอย่างไร ขณะเดิน การเดินต้องมีการสืบเท้าไปข้างหน้าก็คือก้าวเท้าไปข้างหน้า และร่างกายก็เคลื่อนไหวติดตามไป เดี๋ยวนี้เรียกว่าเป็นสัญญา ความจำว่านี่คือร่างกายเรา นี่คือการสืบเท้าไปของเรา อย่างนี้เรียกว่าใครๆก็รู้ว่าตนเองกำลังเดินอยู่ การรู้อย่างนี้จึงไม่เรียกว่าเป็นการรู้ด้วยสภาวะของการปฏิบัติ ไม่เป็นเหตุแห่งการละความยึดมั่นถือมั่น ไม่สามารถละ อัตตทิฏฐิ ความเห็นด้วยความยึดว่าเป็นตน ไม่สามารถละสักกายทิฏฐิ ความเห็นว่านี้เป็นร่างกายของตนได้ ส่วนการเดินที่น้อมไปในสภาวะความรู้สึกขณะเดิน ที่สอดคล้อง กับเส้นทางของปรมัตถสภาวะ คือมีความเจริญ ในการปฏิบัติธรรม เป็นไปตามขั้นของศีลสมาธิปัญญา หมายความว่าผู้ปฏิบัติน้อมไปในความรู้สึกว่าขณะสืบเท้าไปข้างหน้ามีความรู้สึกชัด เรียกว่าวาโยธาตุความเคร่งตึง ขณะที่ร่างกายติดตามไปความรู้สึก ชัดน้อยกว่า คล้ายๆกับรู้สึกว่าเหยียดเท้าไปก็รู้สึกตึงร่างกายเคลื่อนไหวตามไปก็คือหย่อน นี้เป็นคำเปรียบเทียบ กล่าวโดยอารมณ์กรรมฐานคือผู้ปฏิบัติขณะเดินจงกรมกำหนดวาโยธาตุสภาวะเคร่งตึง อาศัยส่วนของร่างกายที่มีการเหยียดการคู้คือเท้า คือบริเวณที่คู้ที่เหยียด แต่น้อมไปในความรู้สึกจากการคู้เหยียดคือตึงหย่อน เคร่งตึง นี้เป็นอารมณ์กรรมฐาน ซึ่งความรู้สึกนี้ มีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วแก่ทุกคน เป็นสิ่งที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ไม่ต้องค้นหา และรวมถึงไม่ต้องเรียกชื่อ แต่ที่กล่าวที่ระบุชื่อเพื่อเป็นการสื่อสารกัน ให้รู้ว่าให้เราน้อมใจกำหนดความรู้สึกนี้เท่านั้น นี่เรียกว่า อารมณ์กรรมฐาน ให้ผู้ปฏิบัติน้อม รับรู้ความรู้สึกนี้ แต่ที่ฝึกให้ฝึกอารมณิกะภาวนาคือกุศลจิต ตามที่เปรียบเทียบได้ว่าการเดินจงกรมนี้เป็นคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ผู้ปฏิบัติ กำหนดเพื่อพ้นทุกข์ ดังนั้นแม้ความรู้สึกเบื้องต้นว่ามีความตึงมีความหย่อนนี่คือพระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ปฏิบัติ น้อมรู้ ด้วยใจนอบน้อม เคารพบูชา พอจะเทียบได้ว่า บุคคลมองเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตาม เห็นพระพุทธรูปเห็นเจดีย์ใดๆก็ตามแล้วมีความนอบน้อมแห่งจิต กระทำความเคารพยำเกรง ต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตามต่อเจดีย์ก็ตามอย่างไร ขณะ น้อมใจระลึกถึง สภาวะกายคือวาโยธาตุให้มีใจนอบน้อมอย่างนั้น นี่คือความถูกต้อง นี่เรียกว่า ปฏิบัติธรรมะ ด้วยใจศรัทธา เคารพต่อธรรมะ เคารพต่อการปฏิบัติธรรมะ เคารพต่อสภาวะธรรมะที่ตนกำหนดอยู่ กระทำความเพียรเดินจงกรม คำว่ากระทำความเพียรคือการที่ผู้ปฏิบัติมีความใส่ใจ มีการรับรู้ ไม่ทอดทุระ การงานกรรมฐาน คือน้อมใจไปสู่วาโยธาตุเนืองๆรักษาไว้ในใจ ประกอบกับ เป็นผู้มีฉันทะ ยินดีพอใจใคร่จะทำใคร่จะปฏิบัติ ฝึกบ่อยๆปฏิบัติบ่อยๆจะเป็นผู้มีความฉลาดในการวางจิต จะเข้าใจเส้นทางการปฏิบัติธรรม นี่เรียกว่าอารัมณิกภาวนากรรมฐาน กุศลจิต การกระทำกุศลให้เกิดขึ้นและรักษากุศลเหล่านี้ไว้เนืองๆกุศลนี้ได้แก่ศรัทธา ให้เกิดความเคารพ รักษาศรัทธาไว้ในใจเนืองๆวิริยะ ทำฉันทะให้เกิดและประคองความเพียรเนืองๆประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ไม่ยึด ว่าเป็นตนเป็นของตน ไม่เพ่งเล็งมุ่งหวัง เพื่อให้ตนได้ และรวมถึงไม่หวังผลว่า เราทำแล้วปฏิบัติแล้วขอให้ได้อย่างไรได้ผลอย่างไรอย่างไร อย่างนี้เป็นต้น นี่คือสภาวะคือศรัทธาวิริยะและปัญญาอันเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น ให้ฝึก คือกระทำกุศลเหล่านี้ให้เกิดขึ้น รักษากุศลเหล่านี้ไว้ในใจ ควบคู่กับการน้อมไปกำหนดอารมณ์กรรมฐานคือสภาวะวาโยธาตุความเคร่งตึง จากการเดิน เมื่อใดกล่าวว่าผู้ปฏิบัติได้ผลจากการปฏิบัติเดินจงกรมนี้ ขั้นตั้งสติได้ คือเมื่อใด ผู้ปฏิบัติรู้สึกว่า ยิ่งเดินตัวยิ่งเบา ยิ่งเดินยิ่งมีความสุข ไม่เบื่ออยากเดินนานๆยิ่งเดินตัวก็ยิ่งเบายิ่งเดินก็ยิ่งมีความสุข ยิ่งเดินจิตก็ยิ่งสงบ บางครั้งจิตผ่องใสจิตตื่นมีความอิ่มใจ นี่คือได้ผล ระดับสติปัฏฐาน แบ่งออกเป็นสี่คือกายเวทนาจิตธรรมกายคือ เบา ยิ่งเดินยิ่งเบา เวทนาคือมีความสุขใจยิ่งเดินยิ่งมีความสุข จิตคือสงบคือผ่องใส ยิ่งเดินจิตยิ่งสงบยิ่งเดินจิตยิ่งผ่องใส ธรรมคือสติ ยิ่งเดินยิ่งมีสติ มีสติรู้ว่ามีสติ ใจไม่เลื่อนลอยไป ต่อไปเจริญสติเนืองๆมั่นคงชำนาญต่อสติ น้อมมาในความสงบ ไม่น้อมไปในกาย คือแม้จะรู้สึกว่ากายเบาหรือไม่รู้สึกก็ตาม สติยังคงมั่นคงอยู่ สงบอยู่ ภายใน หรือขณะที่เดินจะมีความสุขหรือเฉยๆก็ตามไม่ไปแสวงหาความสุข ใจมั่นคงอยู่กับความสงบ จนที่สุดของสติคือมีแต่ความสงบ ไม่ใส่ใจร่างกาย แม้เบา ไม่ใส่ใจเวทนาแม้เป็นสุข จะเลื่อนขั้นจากผู้ตั้งสติได้เป็นผู้มีความตั้งมั่นแห่งจิต เปลี่ยนจากยิ่งเดินจิตยิ่งสงบเป็นยิ่งเดินจิตยิ่งนิ่ง ความที่จะสนใจร่างกายหายไปเหลือแต่ความนิ่งเท่านั้น ลอยเด่นอยู่ เพียงยังคงไม่เผลอไปความนิ่งความตั้งมั่นแห่งจิตก็ยังคงอยู่ แม้เผลอไปพอมีสติพอตั้งสติได้ จิตก็ตั้งมั่นทันที เข้าสู่ขั้นสภาวะของสมาธิทันที เหนือกว่าขั้นสมาธิ โดยที่ผู้ปฏิบัติละนิจจนิมิตการคำนึงเปรียบเทียบแม้สมาธิที่ตนชำนาญแล้ว ละฉันทราคะต่อสมาธิละความติดความเห็นว่านั่นดีนั่นดีนั่นเป็นสุขเป็นสุขเป็นต้น จิตจึงพรากออกมาจากสมาธิแต่ไม่ฟุ้งไปสู่อารมณ์อื่น สมาธิจึงเป็นฐานปัญญาเป็นประธานพ้นทุกข์ ไม่ยึดในอุปาทานขันธ์ห้าว่าเป็นตนเป็นของตน อยู่กับความไม่มีตัวตนได้ อยู่กับความไม่มีตัวตนได้นานๆ นี่เรียกว่าปัญญาเห็นทุกข์จึงพ้นทุกข์ปัญญาเห็นสมุทัยจึงละสมุทัย เรียกว่าทิฏฐิวิสุทธิมีความเห็นบริสุทธิ์ ไม่ยึดว่าเป็นตนเป็นของตน ปัญญาสุขุม ประณีตขึ้น เป็นญาณทัศนะ เห็นนิโรธและมรรค นิโรธคือภาวะแห่งจิตไม่มีกิเลส มรรคเป็นองค์มรรคมั่นอยู่ภายใน รู้ว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นชอบ ความดำริมีแต่ออก ความเพียรมั่นคงอยู่ สติสงบอยู่ สมาธิตั้งมั่นอยู่ โดยที่ไม่ต้องปรากฏองค์มรรคแต่ละองค์แต่ละองค์ แต่รู้ว่ามีจริง เป็นจริง เข้าถึงจริง เป็นผู้รู้เหตุปัจจัยการวางจิตที่ถูก เรียกว่าสัมมาปฏิปทา เป็นผู้หมดความสงสัยในการวางจิต หมดความสงสัยในพระธรรม หมดความสงสัยในข้อปฏิบัติ สุขุมประณีตกว่านี้คือวิปัสสนา ปัญญาเห็นแจ้ง เบื้องต้นเรียกว่าวิปัสสนายังอ่อนอยู่ หรือวิปัสสนาอย่างอ่อน คือเห็นความเกิดดับ จากความไม่มีตัวตนที่จิตมั่นอยู่ สภาวะของกุศล ปรากฏโดยความประณีตกว่าแต่ก่อน คือ ศรัทธาเป็นอธิโมกข์ เชื่อมั่นไม่หวั่นไหว วิริยะเป็นปกหะ ใจมั่นคง สติเป็นอุปฐาน สงบ ไม่เลื่อนลอยไป ผลของสมาธิ ทำให้เกิดปัสสัทธิ ความสงบ ความเบา ความอ่อน ความควรแก่การงาน ปัญญาเป็นกระแสญาณอันปราดเปรียว เห็นความเกิดดับของสังขาร ชำแรกความเกิดดับ มีความสุขใจ มีความอิ่มใจอันเป็นอมตะ มีความสว่างในใจ จิตไม่ซบเซา ถึงอุเบกขา ความวางเฉย ไม่ยึดว่าเป็นตนเป็นของตน ถ้าใจคล้อยไปในกุศล เกิดนิกันติความติดความเห็นว่ากุศลนั้นดีกุศลนั้นดี จะเป็นความเศร้าหมองของวิปัสสนา นี่เรียกว่าวิปัสสนายังอ่อนอยู่ยังเราคนด้วยกุศล ถ้าใส่ใจในกุศลมากกว่าการเห็นความเกิดดับของสังขาร อาจจะคล้อยไป ในความติดเรียกว่านิกันติ เป็นความเศร้าหมองไป ถ้าน้อมไปในวิปัสสนาญาณ จะเห็นว่าแม้กุศลเหล่านั้น ก็ไม่พ้น ความเป็นอนิจจัง ที่จะเป็นของเที่ยงนั้นไม่มี ไม่พ้นความเป็นทุกขัง ที่จะเป็นสุขเป็นที่พึ่งนั้นไม่มี จะไม่คล้อยไปในอัตตา ที่จะเห็นว่าเป็นตนเป็นของตนนั้นเป็นไปไม่ได้ เมื่อใดตัดสินได้ว่า ต้องน้อมไป ในการเห็นความแปรไปของสังขารเท่านั้นจึงจะถูกต้อง จิตจะพักอยู่จะย้อนจำอยู่ว่าเรารู้สึกอย่างไรอย่างไรนั้นไม่ถูกต้องเลย ปัญญาจึงเปลี่ยนเป็นวิปัสสนาญาณแก่กล้า มีแต่การออกไปโดยส่วนเดียว จึงน้อมไปในวิเวกสงัดจากกิเลสและขันธ์ห้า วิราคะมีแต่ความไม่ติด นิโรธะน้อมไปในความดับไม่มีการก่อ ปฏินิสักคะ มีแต่ความสลัด สละคืนจากความยึดมั่นถือมั่นมีแต่การออกไปเท่านั้น และในที่สุดยกเท้าขึ้นยังไม่ทันวางเท้าลง วางเท้าลงยังไม่ทันยกเท้าขึ้นก็บรรลุธรรมได้ จากการเดินจงกรม นี่เรียกว่าเดินจงกรม ปฏิบัติธรรม กำหนดกาย ตามพระไตรปิฎก เป็นขั้นตอนของผู้ฝึกเดินจงกรม กระทำความเพียร ได้ผลคือเป็นผู้ตั้งสติได้ เป็นผู้ถึงสมาธิความตั้งมั่นแห่งจิต เป็นผู้ถึงปัญญา รู้อริยสัจสี่ เป็นผู้ถึงวิปัสสนาปัญญาเห็นแจ้ง และเป็นผู้ถึงโลกุตระ หลุดพ้น จากกิเลสทั้งหลาย จากกองทุกข์คือขันธ์ห้าทั้งหลาย เป็นผู้รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ด้วยมรรคญาณ การเดินจงกรมก็บรรลุธรรมได้ ด้วยขั้นตอนเฉพาะธรรมเหล่านี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ